ต้องทำก็คือต้องขอบคุณทุกท่าน ที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้น ทางผมเนี่ยมีความเชื่อโดยสนิทใจว่า ปัญหาเรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ย จะเป็นฝายชะลอน้ำของประเทศ ผมเชื่อโดยสนิทใจอย่างนั้นจริงๆ ด้วยความที่ ทำงานเป็นท้องถิ่นจังหวัดมา 10 ปี แล้วเพิ่งมาอยู่ที่นี่เมื่อตุลาเนี่ย เชื่อเช่นนั้นจริงๆ ทุกปัญหาของประเทศเนี่ย เป็นปกติที่มันจะมีปัญหา แต่ว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นที่ทำเรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นฝายชะลอน้ำเลย คือปัญหามันจะไม่โถมเข้ามาเป็นระดับใหญ่ เพราะว่ามันจะมีเด็กและเยาวชนและครอบครัวเนี่ยคอยกรองในสิ่งที่เป็นปัญหาของประเทศ ผมเรียนเชิญทุกภาคีเครือข่ายว่า ถ้ามีโอกาส ทำงานกับท้องถิ่นเนี่ยผมว่าท้องถิ่นมีเสน่ห์ มีเสน่ห์อยู่หลายประการ ประการที่หนึ่งก็คือว่าทุกท้องถิ่นไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นเสน่ห์เพราะแตกต่างกันนะครับ อันที่สองก็คือท้องถิ่นเรามีคน ทุกวันนี้ทั้งฝ่ายการเมืองและก็ฝ่ายประจำเนี่ยทั่วประเทศเรามีคนอยู่ประมาณ 5-6 แสนคน อันที่สองก็คือว่าเรามีพื้นที่และมีอำนาจหน้าที่ เรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่หนึ่งขององค์กรปกครองท้องถิ่น ก็เลยชวนกันว่า ด้วยระบบราชการที่ผมทำงานอยู่กับด้วยภาคเอกชนและก็องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยถ้าทำงานร่วมกันภายใต้ข้อจำกัดที่ไม่มากนัก ถ้าให้ฝ่ายรัฐทำอย่างเดียวเนี่ยผมว่าปัญหาอุปสรรคเยอะนะครับ ถ้าให้ฝ่ายเอกชนองค์กรพัฒนาเอกชนทำอย่างเดียวก็คงจะ ขาดพลังพอสมควร และถ้าเราทำงานร่วมกันอย่างวันนี้ผมเชื่อว่า มันจะเป็นพลัง ทำให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเราทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผม กำลังทำ เดือนหน้าเนี่ยจะมีหลักสูตร ผู้ดูแลเด็กดีเด่น เราคัดเฉพาะผู้ดูแลเด็ก ที่ได้รับรางวัลดีเด่นของประเทศเนี่ย คนทั่วประเทศเนี่ยเราคัดเหลือตามจำนวนอำเภอก็คือ 887 คนที่จะมาเรียนที่นี่ เราใส่หลักสูตรนี้เข้าไปเพื่อที่จะให้คนในท้องถิ่นเนี่ยดูเด็กตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ด้วยซ้ำไป ว่าครรภ์ที่มีคุณภาพนี่เป็นยังไงนะครับ แล้วโตขึ้นมาแล้วเนี่ยจะดูแลเด็กและเยาวชนยังไง เพื่อให้เป็นกำลังสำคัญ ของท้องถิ่นนั้นๆ ผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเร็วๆเนี่ย เป็นบทสัมภาษณ์ของลีกวนยูเขาบอกว่าสิ่งที่ลีกวนยูทำไว้เนี่ยคนสิงคโปร์เนี่ยเห็นว่าดี แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิตเนี่ยจะเปล่าประโยชน์เลยถ้าไม่มีเด็กและเยาวชนมารับผิดชอบช่วงนี้ต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อโดยสนิทใจเหมือนที่คุณหมอเชื่อว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ทำเด็กและเยาวชนตั้งแต่ตอนนี้ไปคนรุ่นเราเนี่ยจะส่งมอบภารกิจยังไงประเทศนี้นะครับ อันที่สองที่ผมอยากจะ เรียนท่านทั้งหลายได้กรุณาได้ช่วยกัน คิดก็คือว่า ท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างถ้าคนของเราเนี่ย ร่วมมือกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ ถ้าเด็กดีเนี่ยผมว่าปัญหาท้องถิ่นมัน จะคลี่คลาย เด็กดีเด็กมีคุณภาพเนี่ยปัญหาท้องถิ่นต่อไปก็เราก็จะทำงานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยยิ่งขึ้น และจะแก้ปัญหาให้สังคมได้จริงๆที่ผมเชื่อโดยสนิทใจเนี่ยไม่ได้เชื่อจากสิ่งที่ ไม่เห็นหรือว่าไม่ได้สัมผัสมา แล้วผม <coughs> กลับไปอ่าน หนังสือของกรมฉบับหนึ่งซึ่งน้อมนำเอากระแสรับสั่งของสมเด็จพระเทพมาแล้วก็แจ้งไปยังองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ยิ่งมีความเชื่อโดยสนิทใจสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านมีรับสั่งเมื่อวันที่29มีนาปี49ที่ร้านกาชาดของกรมที่สวนนครนะครับ ท่านมีรับสั่งว่าเดี๋ยวนี้เวลาท่านเสด็จไปที่ใดโดยสรุป ถ้ามีเรื่องร้องเรียนหรือข้อเรียกร้องเรียนเนี่ยท่านแนะนำไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นั้นแสดงให้เห็นว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็ยังมองเห็นความสำคัญขององค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นก็เลยมีความเชื่อโดยสนิทใจว่าเอ๊ะท้องถิ่นเนี่ยจะทำอะไรได้หลายอย่าง และโดยเฉพาะเรื่องเด็กและเยาวชนถ้าทำประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นต้นทางของปัญหาเลยทีเดียว ที่ผมใช้คำว่าฝายชะลอน้ำปัญหาของประเทศมัน ก็มีเป็นปกติถูกไหมครับแต่ว่ามันจะ ค่อยๆบรรเทาลงด้วยเรามีฝายอยู่ในท้องถิ่นที่เราสังกัดอยู่ นะครับอันนี้ก็พูดจากความเชื่อและก็ประสบการณ์นะครับและผมถือว่าโครงการนี้จะทำให้เรามีอย่างน้อยมีทัศนคติ ที่ดีต่อองค์กรปกครองท้องถิ่น มีทัศนคติที่ดีต่อปัญหาเด็กและเยาวชน แล้วผมก็เชื่อว่าทัศนคติที่ดีนี่แหละแม้เป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่ามันจะสร้างความแตกต่างอันยิ่งใหญ่ในสังคมได้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ทางภาคีเครือข่าย ให้เกิดเวทีนี้ขึ้นให้เกิดหลักสูตรนี้ขึ้นทางสถาบันเนี่ยยินดีที่จะรับใช้ทุกภาคส่วนนะครับภายใต้บริบทของระบบราชการ <laughs> อาจจะไม่แบบเก่งกล้าสามารถที่จะเดินออกนอกระบบได้แต่ว่าภายใต้ระบบนี้เราจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ ท่านใดที่มีความประสงค์จะให้เราร่วมงานจะใช้สถานที่หรือจะจัดกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่นี่มีห้องพัก500ห้องนะครับมีห้องเรียนนะครับมีวิทยากรมีห้องสมุดมีอะไรทุกอย่างที่จะรองรับงานของท่านได้พอสมควรนะครับเราไม่กล้าพูดว่าเราดีแต่ว่าเรากล้าพูดว่าเราตั้งใจที่จะทำงานด้านเด็กและเยาวชนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ